วันนี้จะมาสอนการทำบอท Welcome Goodbye นะครับ เวอร์ชั่นมือถือโทรศัพท์นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็คือการสร้างห้องของ Welcome Goodbye นะครับ ผมได้การทำการสร้างห้องไว้ละ ก็คือห้อง Welcome แล้วก็ Goodbye สองห้องนะครับ เพื่อตั้งค่าระบบว่าให้มันแจ้งเตือนว่าคนเข้าห้องนี้ คนออกห้องนี้นะครับ โอเค หลังจากเราตั้งห้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เรากดไปที่บอทนะครับ แล้วเราไปเอาคำนี้มา ไอ้ตรงอัปโหลดไฟล์รูปภาพนะครับ หลังจากเอาตัวนี้มาเสร็จปุ๊บ เราก็เลือกไฟล์รูปภาพของเราได้เลยว่าเราจะอัปโหลดตัวไหน ตัว in นะครับ in ก็คือการยินดีต้อนรับนะครับ เนี่ยเราอัปโหลดไฟล์ไปเสร็จปุ๊บ มันก็จะได้ประมาณนี้ครับ อ่ะ อันเนี้ยหลังจากเนี้ยเราก็เป็นออกบ้างละ ก็เปลี่ยนจาก in เป็น out นะครับ out out เสร็จปุ๊บ ผมจะใช้ตัวนี้นะครับ ในการเป็นตัว log out ออกนะครับ โอเค เรียบร้อย ประมาณนี้ครับ แล้วก็เราเข้าไปตั้งค่าที่บอทเหมือนเดิมนะครับ หลังจากที่เรากดรูปภาพเมื่อกี้นี้แล้ว เว็บไซต์ที่มันให้มานะครับ มันจะเด้งเข้าไปในเว็บนะครับ ของตัวมันเลยนะครับ ตัวบอทเลยประมาณนั้น เรากดไปปุ๊บ อันนี้แผงควบคุม แผงควบคุมเสร็จปุ๊บ เราก็รอสักครู่ เราเลื่อนมาตรงที่ข้อความเมื่อสมาชิกเข้าออก อันเนี้ยของคุณจะเป็นปิดใช้งานครับ ของผมสร้างห้องแล้ว ก็เปิดใช้งานนะครับ ถ้าใครไม่มีนะครับ มันจะมีการ refresh นะครับ reload ข้อมูลนะครับ คือทุกคนต้อง reload ข้อมูลก่อนนะครับ อันนี้ครับ ผมไม่ปรับนะ มันเหมือนเดิม อ่ะ เว็บไซต์เมื่อกี้เนี้ย ไอ้ข้อความตรงเนี้ย ตอนแรกอะผมให้คุณ copy ไปก่อนเลย เพราะว่าเราจะได้ใช้อัปโหลดกลายเป็นแบบ Welcome Goodbye ประมาณนั้น หลังจากที่เรากด Welcome Goodbye ปุ๊บเนี่ย เว็บไซต์เนี่ยมันจะเปลี่ยนมาเป็นตัวเนี้ย เพราะว่าตอนแรกมันจะโล่งนะครับ ตัวนี้ผมไม่ได้ปรับนะ ข้างต้นเหมือนเดิม ปึ๊บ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  เปิดใช้งานบน Goodbye เหมือนเดิมครับ อันนี้เหมือนกัน โอ ยู ที ตั้งค่าเรียบร้อย Goodbye นะครับ แล้วก็บันทึกการตั้งค่า เราบันทึกเรียบร้อยนะครับ มันก็เรียบร้อย บันทึกการตั้งค่านะครับ ก็คือตอนนี้ คนที่เข้ามาใน ใน ของเรานะครับ ก็จะคือจะเป็นหน้าตาแบบเนี้ย ประมาณนี้ครับ สมาชิกเข้าใหม่ ก็จะเป็นชื่ออย่างเงี้ย มีตัวมีชื่ออย่างเงี้ยตามที่เราตั้งค่าเลย แล้วก็มีรูปภาพ อันนี้ goodbye นะครับ แต่ถ้าแบบ คุณสามารถเปลี่ยนรูปภาพได้ไหมได้ แล้วก็สามารถทำเป็นเคลื่อนไหวได้นะครับ เหมือนที่คลิปที่ผมเคยทำ อันนี้เป็น จี ไอ เอฟ นะครับ บอทเคลื่อนไหว แต่โทรศัพท์มันไม่เห็นนะครับ ประมาณนั้นครับ อ่ะ เห็นละ ถ้าเป็นแนวตั้งมันจะเห็นนะครับ แต่ถ้าเป็นแนวนอนมันจะไม่เห็น ลองสลับดู โอเค ถ้าเป็นแนวนอนมันจะไม่เห็นนะครับว่า จี ไอ เอฟ มันเป็นยังไงนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมจนจบนะครับ ขอบคุณมากครับ และกดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ